เด็กจิ๋วจ๋า
ต้องพ่อทำมือไปด้วย
เล่นอะไรอยู่จ๊ะ
คือแซนด์วิชแซนด์วิชแซนด์วิช
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
แซนด์วิชแซนด์วิชค่ะชื่อแซนด์วิช
ฮะ มาน้ำหนูเหรอลูก
ชื่อแซนด์วิชแล้วกัน
แซนด์วิชเหรอคะ
แซนด์วิชให้อยู่ใต้นี้ก็พอโอเคโอเคแค่นี้ก็เก่งแล้วมานี่เรามานี่เรา แซนด์วิชแซนด์วิชดูมาวิธีการ
ชื่ออะไรนะคะ
แซนด์วิชวิธีการอุ้มเขาอุ้ม
แชนวิชเหรอไม่ชื่อยากจังเลยลูก
แซนด์วิชค่ะวิธีการอุ้มเขาออกมานะคะต้องเอามือประสานค่ะแล้วก็ประกบมันขึ้นอย่างนี้แซนด์วิชวันนี้ฉันมีเพื่อนเล่นเล่นใหม่ให้เธอแล้วนะอยากดูไหมคะ
อะไรคะนี่สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋ว
สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนิวทอยนะคะจะมาแนะนำม้าน้ำกับเต่าค่ะ
ซื้อมาจาก Toys R Us ที่อเมริกามาคุณแม่ถือให้
ตอนนี้ฉัน
ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละประมาณ 15 เหรียญก็ตกราวๆ500 บาทค่ะ
ได้ซื้อ แค่ ขาพอแล้ว ก็ไปไหนแล้ว เฮ้ยมันลดลงแล้ว
ชื่อว่า Little Life Pet เป็น แบบว่าเดินได้อะเป็นหุ่นยนต์เต่า
เอาแล้วไม่เด็กจิ๋วเดียว
เขาเล่นมาน้ำ
ไม่ดูสนใจแต่ม้าน้ำค่ะลูก
นี่เต่านี้เดินได้นะ เขาบอกว่า
แซนด์วิชแซนด์วิช
นี่
แซนด์วิช
มาตั้งชื่อให้เต่าน้อยด้วยค่ะลูก เต่าตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดอยู่ในน้ำก็จะว่าย แล้วก็ถ้าอยู่บนบกก็จะเดินค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงเขาบอก ชื่ออะไรดีคะเต่า แต่เขามีชื่อนะ เพราะว่าเนี่ยเขามีหลายสีใช่ไหมมีสีนี้ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ตัวเนี้ยเขาชื่อว่า Powder the Snowy ถ้าสีอื่นเขาก็มีชื่ออื่น
แล้ว มีชื่ออะไรบ้าง
มี Powder the Snowy Tenda the Tender Starry the Magical Wave the Surfing Digi the Gaming ส่วนตัวนี้
เขาชื่อนี้แหละ
เอาชื่อนี้สิก็เขาชื่อนี้ <laughs> ชื่อ Powder the Snowy ชื่อ Powder แล้วกันเอาง่าย
เนาะสโนวี่ไหมสโนวี่ไหม
Powder
ๆหรือเอา Snowy อ่ะ
ชื่อสโนวี
Snowy อ่ะก็ต้องใส่ถ่าน 3A 1ก้อนนะคะ มีหลายชั้นมากเลยดูสิ โอ้โห ดูมีกลไกนะป๊าดูดิ
อืม ว่าทำไมมันถูกกว่าม้าน้ำอะคะดูม้าน้ำม้าน้ำแพงเนาะ
ฐานให้แล้วค่ะ ตกลงชื่ออะไรนะคะ Snowy กดปุ่มเลย
ปุ่มอะไรคะ
กดมันจะมีปุ่มเปิดอะลูกต้องกดแช่ไปเลยลูก กดจิ๊กไปเลยเขากดไม่ไหวแล้วมันแข็งแล้วลูก
อืม
นี่ไงคะ อ่ะว่ายน้ำดูที่เขาว่ายนะ อุ้ยว่ายจริงด้วยอ่ะ
เขาไม่ดำน้ำเหรอคะลูก
เขาว่ายน้ำแล้วถ้าเกิดไว้บนบกเขาจะเดิน
ไหนไว้ไม่บกสิคะ นี่ขึ้นบกนี่ค่ะ เออใช่ด้วย
เดินจริงด้วยเอาไหนลงน้ำสิ
ว้าว
น่ารักไหม โนสโนวี่สโนวี่สโนวี่
ไหนสโนวี่ไปเดินข้างบนสิลูก อ๋อเขาติดขอบไม่ได้ต้องทำสะพานให้เขาหน่อยลูก นะ ตกน้ำแล้ว ตกสิตกเลยตกเลย
นี่ฉันจะแนะนำให้เธอรู้จักเพื่อนฉัน
<laughs> ออกมาเล่นในอ่างดีกว่ามั้ยลูก นี่ระหว่างม้าน้ำกับเต่าใครว่ายน้ำเร็วกว่ากันคะแข่งกันไหมมา แข่งกันไหม มาจุดเริ่มต้นอยู่ไหนคะ
ต่อไปนี้จะแข่งกันนะคะระหว่างสโนวี่กับ เชนวิท
สโนวี่ชนะค่ะแคนวิทหายไปไหนไม่รู้ค่ะ แคนวิทอยู่ไหนคะ สองครับ
เชนวิทสโนวี่สามารถเดินบนบกได้นะเธอสามารถไหม
<laughs> ม้าน้ำจะเดินบนบกได้ไงคะลูก น่ารักอ่ะปลาชอบอ่ะลูกตัวนี้ปลาขอ
ถอยหลังด้วยถอยหลังเลยค่ะถอยหลัง
ปลาขอตัวนี้ปลาชอบอ่ะนะ
ตัวไหน
ตัวสโนวี่อ่ะ
ไม่ได้
น่ารักอ่ะ
แต่ปาไม่ยอมเล่นเป็นมาน้ำไม่เป็นขอบ
อืม อ้าวแคนวิทหายไปไหนแล้วคะ
ไม่รู้
นี่
รักจังเลยอ่ะ ไม่ฟังฉันไปด้วยเลย
อย่าจับมันอย่างนั้น ถ้าเกิดแม่จับแม่
แคมูลค่ะทำไมมันถูกกว่าไอ้แคนวิทเยอะคะ
แซนด์วิชเท่าไหร่นะประมาณเกือบพันอ๋อหรือว่าแซนด์วิชแพงโหล
แม่ค่ะ ถ้าเกิด
อ๋อแพง
โหล
จับเนี่ย
ที่ค่าโหล
มัน
แม่ค่ะวิธีการจับนะวิธีการจับเต่านะคะเดี๋ยวคือเต่าก่อน
ใช่อืม อืม
วิธีการจับเต่านะคือสองนิ้วขึ้นมา แตะตรงนี้เบาๆโอเค
อ๋อเนี่ย
เริ่มก่อน
ใครสอนหนูลูก
คือตอนที่แตะประดาวเลย
อ๋ <laughs> ไม่ได้จะบอกว่าไอตัวเนี้ยนะ
อ๋อ
ตอนที่ซื้ออ่ะมีแบบเป็นบ้านมันจะเป็นเหมือนกล่องใสๆแบบว่าใส่น้ำได้ให้เดินว่ายน้ำอันนั้นนะแพงเลยล่ะ
อ๋อมีแบบมีบ้านใช่ไหม
พอ ไม่เอาบ้านนะ เอาแต่ตัวมันนะจะถูก
อ๋อม้าน้ำมันไม่เห็นแบบไม่มีบ้าน
ม้าน้ำไม่เห็นถ้าม้าน้ำเห็นแบบไม่มีไอ้โหลนี่ก็เอามาก็ได้นะ เพราะว่าโหลนี้ไม่ค่อยจำเป็นเนาะเรา
มันเป็นคอนเทนต์ที่พัฒนามีเยอะแล้วแปะง่าย แล้ววิธีลูบหัวนะคะ คือเราต้องเอามาลูบอย่างนี้หัวมัน
นะคะ
แล้วเขาจะร้อง
อืม
เสียงติ๊กติ๊กนี่เสียง
บ๊ายบายนะคะกับเต่าสนูปี้ค่ะ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย